ก่อนที่คุณจะดูวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมขอแนะนำให้คุณหาหูฟัง studio monitor มาเสียบฟังครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ไปอยู่ในห้องเงียบๆเพื่อที่จะฟังได้ถึงความแตกต่างจากการสาธิตแต่ละครั้ง ซึ่งผมจะทำให้คุณดูนั่นเอง คือในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเท่าไหร่นัก แต่มันไม่ได้สำคัญไปกว่าคุณฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความแตกต่างทางเสียงครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่า มีรุ่นน้องที่ผมสนิทด้วยคนหนึ่งครับ เขาทำงานแสดงสดก็คือเป็นซาวงานแสดงสดมาตั้งแต่ปีประมาณ 2016 นั่นแหละ เขาเข้ามาในยุคสมัยที่อุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพในฝั่งของงานแสดงสดเนี่ยเป็นดิจิตอลหมดละ ทีนี้เนี่ยครับมันก็มีความคาใจของเขาอยู่พอสมควรครับ เวลาที่เขาเนี่ยไปทำงานในงานที่จะต้องไปเจอกับศิลปิน แล้วก็เจอ sound engineer ขาใหญ่รุ่นใหญ่ระดับอาจารย์ทั้งหลาย เพราะว่าขาใหญ่รุ่นใหญ่ระดับอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยบางคนครับ นอกจากจะเอาบอร์ด digital mixer มาเองแล้วเขายังเอา outboard gear ก็คือเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามครับที่อยู่นอกเหนือจาก digital mixer มาด้วย ไม่ว่าจะเป็น EQ Compressor Effect ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง pre ไมโครโฟน ตัวเขาสงสัยมากมายครับว่า ทำไมยังต้องเอามาอีก ทั้งๆที่ว่าใน digital mixer ปัจจุบันเนี่ยมันก็สามารถที่จะปั้นเสียงในแบบที่ต้องการได้ประมาณหนึ่งแล้ว ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ จะมีคำตอบให้ คือตอบกันไปแล้วแหละ แล้วเขาก็รู้เรื่องกันไปแล้ว เพียงแค่ว่ามันน่าสนใจดี ก็เลยจะเอามาคุยให้ทุกคนลองฟังกัน ตอนนี้เนี่ยครับ คุณจะเห็นเลยว่าบนโต๊ะของผมเนี่ย มีอุปกรณ์อยู่ 2 กล่อง 2 อันนี้เนี่ยครับ อันนี้คือมิกเซอร์ขนาดเล็ก เป็นมิกเซอร์ธรรมดาธรรมดาอนาล็อกเนี่ยครับ จำลองลักษณะการใช้งานแบบที่แบบ ต่อตรงเข้ากับมิกเซอร์เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายนัก แล้วก็กล่องสีฟ้านี้เนี่ยครับเขาเรียกกันว่ากล่องมหัศจรรย์ก็แล้วกันนะฮะ คือผมจะไม่บอกว่ามันเป็นยี่ห้อและรุ่นอะไร เพราะเรื่องของ Preamp Pre Mic Compressor ต่างๆ ที่เป็น Outboard Gear เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมมาก แล้วก็หลายครั้งอาจจะทำให้เกิดการถกเถียงกันได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยครับไมโครโฟนผมตัวนี้ Sennheiser MD441 ต่อมาครับแล้วก็แยกออกมาเป็น 2 สายขนานเข้ากับมิกเซอร์ตัวนี้ เพื่อจำลองเหมือนกับการต่อเสียงเข้ากับระบบเสียงปกติทั่วไป แล้วก็แยกมาอีกเส้นหนึ่งครับ ต่อเข้ากับกล่องสีฟ้าอันนี้ครับ แล้วก็แยกออกมาครับเป็น2 output วิ่งไปหาตัวเครื่องบันทึกเสียงของผม โดยอันดับแรกผมจะทำให้ความแรงสัญญาณหรือว่าความดังของไมโครโฟนตัวนี้ที่มันผ่านเข้าไปที่กล่องทั้ง2กล่องเท่ากันก่อนครับ เครื่องบันทึกเสียงณขณะนี้เนี่ยครับก็จะอัดแบบตรงไปตรงมาไม่มีการเร่ง gain ชดเชยใดๆทั้งสิ้น วิธีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำกันทั่วไปก็คือพูดเข้าไมค์ออเอเอชื่อแล้วก็ปรับ gain เอาให้มันเท่าๆใช่ไหมครับ เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น ผมจะกลับขั้วสัญญาณที่ผ่านเข้ากล่องกล่องหนึ่ง เมื่อเรากลับขั้วเนี่ยถ้าเกิดว่าความแรงสัญญาณหรือความดังของไมโครโฟนผมจากกล่องทั้งสองกล่องนี้ดังเท่ากันมันจะหักล้างกัน 100% ครับถ้าเกิดว่าผมเร่งเสียงจากกล่องนี้ เพิ่มขึ้นไปจนเสียงผมเนี่ยเงียบสนิทอย่างถาวร แล้วผมกดกลับขั้วให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมก่อนที่ผมจะกดครั้งแรก เราจะได้ความแรงสัญญาณแล้วก็ความดังของไมโครโฟนที่เข้ากล่องทั้งสองกล่องเท่ากันครับไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะ ผมก็จะเร่งเกณฑ์เพิ่มขึ้นครับเช็ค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 อุ้ยลืมหมุน master ตายอายเขาอ่ะเอาใหม่นะครับเช็ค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 อ่ะเลยละเช็ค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 โอเค ตอนนี้คุณไม่ได้ยินอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็เป็นเพราะว่าความแรงสัญญาณหรือความดังจากไมโครโฟนตัวนี้เมื่อเข้าทั้งสองกล่องเนี่ยแม่งเท่ากันเพียงแค่ว่ากล่องนึงแม่งกลับขั้วอยู่ ได้ยินไหมเนี่ยไม่ได้ยินหรอกอ่ะ ตอนนี้เท่ากันแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดฟังดูอันนี้ครับเป็น กล่องที่1ทดสอบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไปกล่องที่2 1 2 3 4 5เท่ากันเป๊ะเลยครับนี่คือวิธีเทียบเกณฑ์ที่ได้ผลที่สุดนะครับสำหรับงานในฝั่งของเสียงมืออาชีพทั้งหลาย ทีนี้ครับ ตอนนี้เนี่ย ในกล่องทั้งสองกล่องเราไม่ได้ปรับอะไรทั้งนั้น มี EQ มีอะไรแต่เราก็ไม่ได้แตะเลย ผมอยากจะให้คุณลองฟังความแตกต่างของ noise floor หรือว่าเสียงซ่าจากทั้งสองกล่องนี้ก่อนโดยที่กล่องที่1ครับ จะเป็นสักกล่องหนึ่ง อ่ะ ต่อไปอีกกล่องหนึ่งครับ ฟังออกไหมครับ เดี๋ยวเราจะวกกลับไปที่กล่องแรก กล่องที่2 การทดสอบนี้เนี่ยครับผมจงใจทำให้คุณสังเกตได้ถึง noise floor ที่แตกต่างกัน กล่องที่1เนี่ยครับผมฟังแล้วผมรู้เลยว่าไอ้เสียงซ่า เนี่ยมันค่อยกว่ากล่องที่2อย่างเห็นได้ชัด กล่องที่1คือกล่องหรรษากล่องนี้ครับ ซึ่งเป็น outboard gear ยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งนั่นเอง ทำไมตัวนี้มันถึงเงียบกว่าตัวนี้ คือเอาอย่างนี้เลยครับ ปกติแล้วเนี่ยมิกเซอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Analog หรือว่าดิจิตอลถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์ที่เป็น outboard gear พรีเมียมสัสๆหมาๆเนี่ย มันจะมี noise floor อยู่ในลักษณะหนึ่งที่เอาเข้าตามจริง มันสามารถใช้งานในงานปกติทั่วไปได้ไม่มีใครรู้สึกได้ถึงความแตกต่างเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามครับ เราต้องการคุณภาพเสียงที่แบบดีจริง ๆ สิ่งหนึ่งครับที่ outboard gear analog ที่แบบบรรดา sound รุ่นพ่อ รุ่นเทพ รุ่นครูทั้งหลายที่เขาพกไปพกมาเนี่ย มันจะสามารถเร่งความแรงสัญญาณของเสียงต่างๆ ขึ้นมาได้โดยที่มี noise น้อยกว่า หรือพูดได้ง่ายๆก็คือว่า pre มันสะอาดกว่า นั่นเอง ทีนี้ครับ อันดับต่อไปครับ ผม ก็จะให้คุณได้ลองฟังเสียงของผมที่ผ่าน pre ของกล่องทั้งสองกล่องนี้ แล้วมาดูกันว่ามีความแตกต่างกันขนาดไหน คือเอาเข้าจริงแล้วครับ ผมจะทำกราฟโชว์ขึ้นมาให้คุณดูเลยก็ได้ แต่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยเห็นอะไรที่เป็นภาพจริงมากกว่านะครับ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยกราฟมันอาจจะตอบสนองได้ ไม่ค่อยตรงกับที่เราได้ยินเท่าไหร่นัก อ่ะ ผมจะหาโพยมาอ่านก่อน The uniform cardioid polar pattern reproduces every note as it was intended, and it leaves background noise behind. On any stage from the club to the stadium, the SM58 delivers warm, crisp sound time after time. ช่างเป็นคำอธิบายที่อ่านได้ยากเหลือเกินนะครับ The uniform cardioid polar pattern reproduces every note as it was intended, and it leaves background noise behind. On any stage from the club to the stadium, the SM58 delivers warm, crisp sound time after time. ช่างเป็นคำอธิบายที่อ่านได้ยากเหลือเกินนะครับ จากการทดสอบเมื่อกี้นี้เนี่ยครับผมเชื่อว่าหลายคนถ้าเกิดว่าใช้หูฟัง studio monitor ดีๆฟังอะนะ คุณจะรู้สึกทันทีเลยครับว่าเสียงนึงเนี่ยมันก็ฟังแล้วเป็นเสียงปกติของอุปกรณ์ระบบเสียงทั่วไป digital mixer ที่ฉันใช้เสียงก็เป็นประมาณนี้ มันก็เป็นอะไรที่ฟังง่ายไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญ แต่อีกเสียงหนึ่งเนี่ยสิมันอุ่นมันอูมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด มันฟังแล้วเนี่ยมีน้ำหนักมีความเป็นดนตรีมากขึ้น มันอุ่นมันหนามันหวาน ใช่ครับ มันมาจากไอ้กล่องหรรษากล่องนี้นี่แหละครับ คืออุปกรณ์ outboard gear ซึ่งเป็น Analog ทั้งหลายเนี่ยที่บรรดา sound รุ่นใหญ่เขาเอามากัน นอกจากที่มันจะสามารถเร่ง gain ที่สะอาดกว่าตัว pre ไมค์ที่อยู่ในฝั่งของ digital mixer ที่เราใช้กันเป็นประจำส่วนใหญ่แล้ว มันยังมีบุคลิกเสียงอะไรบางอย่างที่ทำให้ sound ที่ได้เนี่ยมันมีความเป็นดนตรีมากขึ้น มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เสียงต่ำที่ลงได้ลึก ความอุ่นความหนาที่โผล่มาอย่างชัดเจนนั่นเอง เนื่องจากว่ากล่องทั้งสองกล่องเนี่ยมีคอมเพรสเซอร์อยู่ในตัวนะครับ อย่างตัวเนี้ย mix Yamaha อันนี้เนี่ยก็มีคอมเพรสเซอร์แบบ one knob ตัวนี้ก็มีคอมเพรสเซอร์แบบ one knob ก็คือมันเป็นค่าสำเร็จรูปอยู่แล้ว เราเร่งมันขึ้นมา เราก็จะสามารถ smooth ให้เสียงที่มันค่อยดังขึ้น แล้วก็เสียงที่มันดังค่อยลงใช่ไหมครับ มันทำให้ได้เสียงที่มีความสม่ำเสมอมากขึ้น ทีนี้เนี่ยครับ ผมก็จะลองเร่งคอมเพรสเซอร์ขึ้นมา แล้วก็มาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ผมจะเร่งคอมเพรสเซอร์ของไอ้กล่องทั้งสองกล่องเนี้ยจนสุด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีผลอะไรกับเสียงบ้าง อืดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวดิ โห ตอนนี้เนี่ยครับมิกเซอร์ยามาฮ่าผมเนี่ย มันให้ความแรงของสัญญาณไมโครโฟนเนี่ย โดดมากครับ สูงมากนะฮะ ไม่ต่ำไปกว่า 6 เดซิเบลกันเลยทีเดียวเชียว แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยกลับเร่งขึ้นมาด้วย แต่ว่าก็น้อยกว่านะครับ ผมจะขอลองฟังเสียงจากทั้งสองกล่องดูก่อน อ่ะ กล่องอันนี้ก่อนนะ ทดสอบ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 มันฟังแล้วเนี่ย มันดูเป็นธรรมชาติดี แม้ว่ามันอาจจะแบบอั้นๆอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าฟังแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่งฟังดูดีนะ เป็นธรรมชาติมาก และเสียงผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมใช้เสียงแบบนี้ในการคุยกับคุณเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่เลยใช่ไหมครับ ต่อไปครับเรามาลองดูกล่องนี้ดีกว่า ทดสอบ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นว่าเสียงผมตอนนี้แม่งปั๊ม ใช่ไหมฮะ มันปั๊มอยู่นะฮะ มันจะดูกระชากกระชากตัวมวลเสียงเนี่ยน้อยกว่าชัดเจนมาก ผมมองว่าอุปกรณ์ที่เป็นคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ที่สร้างผลต่อเสียงมากที่สุด ในหมู่มวลของอุปกรณ์เสียงทั้งหมด เพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเนี่ยบีบไอ้สิ่งที่มันดังให้ค่อยลง แล้วก็ทำให้สิ่งที่แบบมันค่อยลงให้มันดังขึ้นเนี่ย มันมีกระบวนการในการป้อน feedback ในวงจรกลับมา อันนี้ให้เราเข้าใจแค่นี้พอให้รู้ว่าระบบเนี่ยมันต้องบีบลงเท่าไหร่นะฮะ ไอ้ feedback ตรงนี้แหละ คือหนึ่งในตัวบ่งบอกชั้นเยี่ยมเลยว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานแล้วได้เสียงเป็นอย่างไร เราสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ถ้าเกิดเรามองแค่ว่าหน้าที่ของมันคือบีบให้ไอ้สิ่งที่มันดังเนี่ยค่อยลง แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันค่อยลงมันดังขึ้นเนี่ย มันก็จะใช้กันได้แค่นั้น คุณจะใช้คอมเพรสเซอร์อะไรก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย คุณมองคอมเพรสเซอร์เป็นอุปกรณ์ที่มากไปกว่านั้น เช่น เอาไว้ใช้สำหรับ glue เสียงทำให้เสียงที่แบบเรา mix ออกมาเนี่ย มันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ฟังแล้วเนี่ยอาจจะมีความปั๊มนิดๆ มีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยๆ แล้วก็สนุกมากขึ้น หรือว่าอาจจะเพิ่ม grain ของเสียง เพิ่มความสากของเสียงใส่ artifact เข้าไป คอมเพรสเซอร์ส่วนใหญ่ที่มันอยู่ในมิกเซอร์ดิจิตอลที่ไม่ใช่ plug-in จำลองเสียงอะนะ มันจะไม่สามารถทำให้ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกคอมเพรสเซอร์ที่มันอยู่ในมิกเซอร์ดิจิตอลเหล่านั้นเนี่ยที่ไม่ใช่ plug-in นะ มันจะเน้นความ transparent ก็คือเน้นความโปร่งของเสียง เน้นความสะอาดของการบีบอัดมากกว่านั่นเอง ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้พอสมควรครับว่าสาเหตุที่ Sound Engineer รุ่นใหญ่ รุ่นเดอะรุ่นเทพหลายๆ คนที่เขาเอาพวก Outboard Analog Gear ทั้งหลายเนี่ยไปทำงานด้วยตลอดเวลาไม่ว่าจะใช้มิกเซอร์ยี่ห้อและรุ่นอะไรก็ตาม มันอาจจะเกิดจากความรู้สึกที่ว่าเขาไม่มั่นใจว่าในฝั่งของ Supplier Provider ซึ่งเป็นผู้ให้บริการอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมี plug-in หรือว่าจะมีอุปกรณ์ใด ๆ ที่ให้สิ่งที่เขาต้องการได้ในเรื่องของรสสัมผัสเสียงนั่นเองครับ อันนี้ครอบคลุมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Pre Mic Equalizer Compressor อะไรอย่างนี้ ล้วนอยู่ในฐานนี้ทั้งนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ผมจะขอปิดคอมเพรสเซอร์ทิ้งก่อนทั้ง 2 ตัวเลยนะ ฟังแล้วมันก็คือมันฟังดูดีแหละสำหรับไอตัวกล่องหรรษากล่องเนี้ย แต่สำหรับอันเนี้ยฟังแล้วผมก็รู้สึกไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมปิดก่อน อ่ะโอเค กลับมาที่เดิม สุดท้ายครับสุดท้าย อันนี้จะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของอุปกรณ์ที่เป็น Analog Outboard Gear เกรดพรีเมียมเท่านั้น รวมไปจนถึงปลั๊กอินจำลองเสียงบางตัวด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ไอ้ฟังก์ชันเหล่านี้ที่ผมจะโชว์ให้คุณดูเนี่ย ไม่ใช่สิ ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันเดียวเลย คุณอาจจะฟังออกบ้าง ไม่ออกบ้าง แล้วก็แม้ว่ามันจะมีอยู่ในปลั๊กอินจำลองเสียง มันก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราได้ยินกันในตอนนี้ครับ ผมก็จะกดปุ่มปุ่มหนึ่งครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเพิ่ม harmonic ของเสียง จากกล่องหรรษาอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้มันทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ครับคุณก็น่าจะฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงผมมันเปิดกว้างมากขึ้น อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้คุณหาหูฟังเกรดสูงๆมาฟัง หน้าที่ของไอ้ปุ่มนี้เนี่ยครับสำหรับไอ้กล่องหรรษากล่องเนี้ยมันจะเอาสัญญาณเสียงที่มันผ่านเขาเรียกว่าผ่าน transformer เนี่ยมาวนเป็น feedback ยัดเข้าไปใน op amp ที่ให้สัญญาณขาออก <laughs> คืออันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจได้ยากสำหรับคนที่ไม่ได้รู้อิเล็กทรอนิกส์ เอาเป็นว่าปุ่มนี้เนี่ยครับเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของไอ้กล่องหรรษากล่องนี้แบรนด์นี้ที่จะเพิ่ม harmonic ของเสียง ให้ฟังแล้วมีความเป็นดนตรีมากขึ้น ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ ต่อไปจะปิดนะ ตอนนี้ปิดครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เปิดครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ตอนปิดกับเปิดเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงการฟังสบายนะฮะ ตอนเปิดเนี่ยฟังแล้วเนี่ยมันจะแบบพริ้วสวยงามฟังสบาย แต่พอตอนปิดเนี่ยเสียงมันเหมือนกับถอยลงนิดนึงครับ แล้วก็มันจะทำให้ sound เนี่ยฟังแล้วสะอาดมากขึ้น อุปกรณ์ outboard ซึ่งเป็นอนาล็อกเกรดสูงๆทั้งหลาย หลายแบรนด์ หลายรุ่น หลายยี่ห้อ มันจะให้ choice คุณเลยครับว่า คุณจะใช้เฉพาะฝั่งที่มันมีความสะอาดทาง pre ไมค์หรือว่าคุณอาจจะใส่รสสัมผัสที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์แต่ละแบรนด์เข้าไปด้วย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับ เราก็จะใช้ตามความเหมาะสม มันไม่ได้มี one size fits all หลายครั้งเวลาที่ผมไปทำ sound ข้างนอก ผมก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่า ตัวผมเนี่ยมีมิกเซอร์ส่วนตัว แล้วมิกเซอร์ส่วนตัวของผมก็จะมี plug-in interface ตัวหนึ่งครับ เป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ย เพราะว่าเอ่ยไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าเจ้าของแบรนด์เขาจะให้เราเอ่ยถึงไหม ก็เราจะใช้ plug-in เป็นส่วนใหญ่ต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่คล้ายกับคอมพิวเตอร์ข้างนอกครับ แล้วก็วนสัญญาณมา process ผ่านคอมเครื่องนี้แล้วก็วกกลับเข้าไปที่มิกเซอร์ แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ plug-in เหล่านี้ให้ไม่ได้จากการที่ผมใช้งานมันอยู่ค่อนข้างเป็นประจำก็คือ ความสะอาดของสัญญาณเสียงที่มาจากฝั่ง pre ไมโครโฟนนั่นเองครับสำหรับคนที่จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ตามครับ ที่คาดหวังว่ามันจะเป็นแหล่งสุดท้ายส่วนสุดท้ายที่จะประมวลผลสัญญาณให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนที่จะปล่อยออกลำโพง ผมก็ยังมองว่าเป็น plug-in อยู่ดี เพราะว่าคุณก็สามารถทำทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้ digital domain ไม่จำเป็นจะต้องแปลงจากดิจิตอลกลับมาเป็นอนาล็อกให้มันเสียคุณภาพเสียง แล้วก็ปล่อยเข้าอุปกรณ์ outboard เหล่านี้ แล้วค่อยวนกลับเข้าไปใหม่ เราไม่ได้อยู่ใน studio environment ที่มี ADC DAC ที่เป็นเกรดสูง เราอย่าได้เดี๋ยวเอามันออกมาอนาล็อกแล้วเดี๋ยวค่อยแปลงมันกลับเป็นดิจิตอลอย่าได้ทำอย่างนั้นบ่อยๆครับ แม่งไม่ work นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองไปไกลกว่าการที่จะเพิ่มรสสัมผัสทางเสียง คุณเห็นปัญหาอะไรบางอย่างเช่น นักร้องคนนี้ร้องค่อยต้องเร่ง gain เยอะนู่นนี่นั่น blah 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 คุณต้องการความสะอาดของการเร่งสัญญาณเสียง เมื่อนั้นแหละครับ ลองพิจารณาพวกอุปกรณ์อนาล็อกที่เป็น outboard ดู อันนั้นเนี่ยมันอยู่ก่อนหน้ามิกเซอร์คุณอยู่ก่อนหน้าดิจิตอลคุณใช่ไหมครับ ถ้าคุณใช้ gain จากฝั่งของอนาล็อกจนเต็มมิกเซอร์คุณเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องใช้ gain เลย noise ที่ได้มันก็จะน้อยลงตามที่ผมได้ทดสอบให้คุณดู นั่นเอง อันนี้คือ just my two cents นะครับ มันคือแค่ opinion มันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผม ทีนี้เนี่ยครับ ท้ายที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะต้องการอะไร แล้วเงินคุณน่ะหนาขนาดไหน ถ้าเงินคุณหนาคุณจะเอาไปทั้ง rack เอาไป8 Channel 10 Channel ใส่จนเต็ม rack เลยก็เรื่องของคุณ แต่สำหรับผมนะฮะยังไงยังไงผมก็ยังอยู่กับ plug-in เป็นส่วนใหญ่เว้นเสียแต่ว่า ถ้ามันจำเป็นจะต้องได้ clean gain จริงๆ ผมก็จะต้องไปใช้อุปกรณ์ outboard แล้วก็จะใช้เกรดสูงด้วย เพราะถ้าเกิดว่าซื้อเกรดกลางมาแม่งแทบไม่ต่างจากใช้มิกเซอร์ธรรมดาเท่าไหร่หรอกครับ สวัสดีครับ